สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เรามาติดตามการ
We're with Antony Wato for T V three sixty degrees.
พยากรณ์ปัญหา หมอกควันไฟภาคเหนือกันครับ สำหรับภาคเหนือตอนบนขณะนี้ยังคงเป็นช่วงเวลา ล่อแหลต่อการเกิดปัญหาไฟ
And today, Tony Wato have updates on
ป่า และมลพิษจากหมอกควันไฟอย่างมากแม้ล่าสุดสถานการณ์จะ
haze situation in northern provinces of Thailand.
ดูดีขึ้นนะครับเพราะมีฝนฟ้าคะนองช่วงสุดสัปดาห์มาเป็นตัวช่วยไว้ การแปลภาพถ่ายดาวเทียมจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนล่าสุดของอุตุนิยมวิทยาประเทศสิงคโปร์พบ
And this is
สถานการณ์ ล่าสุดการเผานั้นยังคงมีอยู่ในบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคเหนือโดยเฉพาะในจังหวัด
satellite footage of the hotspots.
แม่ฮ่องสอน ครับต่อเนื่อง
As you see, that majority of these hotspots are concentrated in Mae Hong Son province.
เข้าไปถึงประเทศเมียนมาเลยนะครับ ขณะที่ภาพใหญ่ลักษณะอากาศภาคเหนือกำลังเป็นใจกับปัญหาหมอกควันไฟกลับมาครับเพราะว่าหย่อมความร้อนจะเข้ามา
Although the weekend have seen some rain which reduced the amount of haze.
ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนนั้นไปจนถึง สิ้นเดือนนี้ทำให้ฝนแทบจะไม่มีโอกาสตกในภาคเหนือส่วนความร้อน
However,
นั้นอีกวัน
over the next week or so, there will be pretty almost zero
สองวันภาคเหนือก็มีโอกาสขึ้นไปแตะระดับ สี่สิบองศา
chance of rain in northern region,
ครับจึงเป็นเหตุให้ที่แม่ฮ่องสอนจึงยัง คงมีค่าฝุ่นละอองในอากาศเกินมาตรฐาน
which will make
หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
haze condition in the northern provinces
มากกว่า เก้า จังหวัดทางภาคเหนือตอนบนนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาและวันนี้ก็วัดได้ถึง
to deteriorate.
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์
And so far, Mae Hong Son already have measured at one hundred eighty-three P P M, which is already considered
เมตรครับทีวีสามร้อยหกสิบองศาตรวจสอบ ต่อกับข้อมูล ลมที่พัดปกคลุมภาคเหนือในตอนนี้พบว่าเป็นลมใต้ความเร็ว
hazardous to health.
สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นลมไม่แรงนะครับจึงทำให้คาดการณ์ภาพปัญหาหมอกควัน ไฟในอนาคต
And this is the wind direction.
ได้ว่าหมอกควันไฟที่จะเล่นงานชาวเหนือจากนี้จะเกิดจากการเผาในบริเวณจังหวัดของท่านเองเพราะว่าลมแบบนี้ครับไม่มีผลต่อการพัดนำหมอกควันไฟจากจังหวัดหนึ่งไปให้อีกจังหวัดหนึ่งได้นาย วิเชียรจุกรุ่งเรือง
And Chinnawat states that so far for people in the northern provinces, if you suffer haze
อธิบดีกรมควบคุม มลพิษบอกว่า ลักษณะแบบนี้ครับ ทำให้ยิ่งต้องเฝ้าระวังการเผาเป็น พิเศษอีกครั้ง
and smoke now, it will be from
เพราะว่ามีแนวโน้มสูงที่จะทำให้ปัญหาหมอกควันไฟ
burning within your own province.
กลับเข้าขั้นวิกฤตอีกครั้งนะครับนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรม
And as this wind direction
อุตุนิยมวิทยาบอกว่า
and wind speed is not enough to carry wind from other provinces.
ช่วงเช้าๆลม ตะวันตกนั้นจะสามารถพัดเอาหมอกควันไฟจากทางเมียนมาเข้ามาปกคลุมแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ได้ประกอบกับตอนเช้าอากาศเย็นจะกดให้หมอกควันไฟอยู่ต่ำเป็นอันตรายต่อประชาชนได้จึงขอให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์
And the possibility that wind that bring in smoke from
ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นด้วยและต่อไปนี้ครับก็คือภาพรวมสรุปสถานการณ์ความรุนแรงของปัญหาหมอกควัน
Myanmar,
ไฟและไฟป่าภาคเหนือ
combined with
ตอนบนล่าสุดใน
low temperatures in the morning, this will cause the smoke to stay relatively, relatively close to the ground.
หลายวันที่ผ่านมาครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับกับลักษณะอากาศโดยรวมครับ พรุ่งนี้ทั่วไทยยังมีอากาศร้อนต่อเนื่องจากหย่อมความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับร้อนสุดอยู่ที่ภาคเหนือ สามสิบแปด องศา อีสานและภาคกลาง สามสิบเจ็ด องศา ส่วน กรุงเทพร้อนสุด
And hottest temperature can be recorded in the northern provinces, which may reach up to thirty-eight degrees Celsius.
สามสิบหก องศา ครับ สำหรับภาค ใต้พรุ่งนี้ยังสดใสแต่วันมะรืนครับคลื่นกระแสลมตะวันออกจะ เคลื่อนเข้ามาปกคลุมฝั่งอ่าวไทยจะ
In the central and northeast will be around thirty-seven degrees Celsius.
มีฝนเพิ่มขึ้นยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝั่งอันดามันฝนจะเพิ่ม สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ระวังคลื่นจะกลับมาสูง สอง เมตรในบริเวณที่มีฝนตกนะครับ ปิดท้ายครับกับงานมหกรรมสิ่งแวดล้อมโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo จะเริ่มขึ้นแล้ววันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับ ตอนนี้เปิดรับให้องค์กรสิ่งแวดล้อมตัวจริงทั้งหลายทุกภาคส่วนเลยครับ เข้าร่วมกับครอบครัวข่าว สาม ดูรายละเอียดที่ ที วี สามหกศูนย์ เอ็กซ์โป ดอท คอม และ ที วี สามหกศูนย์ ซี เอส สาม ดอท คอม ครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับ เพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามนะครับ